การส่งออกของไทยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงหดตัวอยู่ที่ ลบ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เจ็ด ติดต่อกัน ท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกที่เข้ามากดดันอุปสงค์ของตลาดประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยให้ลดลงเกือบทั้งหมด ได้แก่สหรัฐอเมริกา ยูโรโซน และญี่ปุ่น อย่างไรก็ดีในเดือนนี้นะคะ เราเริ่มเห็นสัญญาณการส่งออกที่ฟื้นตัวในตลาดของจีน โดยขยายตัวมากถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่หดตัวติดต่อกันมานานถึง สิบ เดือน ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ มีมุมมองว่าในระยะข้างหน้าภาพการชะลอตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าสำคัญของไทย นำโดยเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงเชิงลบอื่นๆ อาทิปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ความผันผวนของค่าเงิน และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย จะเข้ามากดดันภาคการส่งออกของไทย อย่างไรก็ดียังคงมีปัจจัยเชิงบวกต่อการส่งออกของไทยนะคะ จากตลาดจีนที่กลับมาขยายตัวได้ในเดือนนี้ และปัจจัยฐานที่ลดลงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลัง ดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ ยังคงมีมุมมองภาพรวมการส่งออกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ยังคงติดลบอยู่ที่ ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ยังคงมีมุมมองว่าทิศทางการค้าระหว่างประเทศของไทยนะคะ จะเป็นอีกโจทย์สำคัญในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ โดยเฉพาะภาคการส่งออก ซึ่งเป็นความท้าทายของรัฐบาลในอนาคต ที่จะเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์ทางการค้าที่มีอยู่ในขณะนี้ โดยอาจเร่งจัดทำ เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ให้แล้วเสร็จ และศึกษาเจรจาจัดทำความตกลงกับตลาดใหม่ๆเพิ่มเติมค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ